มันมีเทป ไม่มีแรงส่งเราก็จะตียังไงพลิกอย่างนี้ก็ได้พลิกอย่างนี้ก็ได้ยังไงก็ได้ใช่
อยู่มันจับมันจับเรื่องปลารู้จะ
คือมันต้อง ถ้าอยากจะแก้ยังไงแก้ได้เว้ยเพราะว่า อย่างเงี้ยถือถือว่ายังชอบ beginner ปรับได้แต่ต้องใช้เวลาต้องต้องให้พี่นุ๊กสอนแบบแบบปรับเลยอ่ะคือให้ถ้าจับผิดให้แก้จับผิดให้แก้ต้องอย่างนั้นเลยถ้าจะให้รอดแต่ถ้าจะตีไปเรื่อยอย่างเงี้ยพอจะตีเก่งแล้วมันก็จะจับมาได้ตลอดเวลาก็จะเหมือนกันเลยบางคนที่เขาตีเก่งๆกับไม้อื่นมั่วมันก็ตีได้เว้ย แล้วเดี๋ยวพอเข้าวงการนะไม้ก็เริ่มมาละท็อปมากระเป๋ามาของมา วงการแบดเนี่ยบอกเลยมีแบบท็อปที่ไปตีกวนอะไรสักอย่างเขามีไอ้นี่ด้วยนะแล้วเขา
ทำไมอ่ะเรา
มาดู
เดี๋ยวนี้มันยังแพงอยู่ไหมอ่ะ
อันนี้อันนี้ไม่แพง อันนี้อันนี้สาวที่กวนซื้อให้ก็เลยให้ฟรี
แต่ว่า ไม่ได้ของตัวเอง
ไม่เขาก็ให้มาแหละ ไปแบกไงเขาบอกว่าพี่แบงค์แบกได้ก่อนอยู่แล้ว
ไม่ไกลเท่าไหร่
ก็เริ่มแบบว่าเดี๋ยวจะเริ่มทำแบบทำพวกแบบคัดคัดตัดคลิปลงอะไรเงี้ยว่าคือทำอยู่อะไรเงี้ยทำทำไปแบบสัมภาษณ์การตีแบบที่ขนาดเขาเขาเพื่อนทำแข็งแรงอย่างเงี้ยเพื่อนเราอะ
ทำเลย
แต่เราใช้โปรแกรมไม่เก่ง
เรียน ทำคอนเทนต์ขี่ม้าเลย
อืมใช่ใช่เนี่ยกำลังแบบหาอะไรทำให้ตัวเองสนุกอ่ะ enjoy ชีวิตช่วงบั้นปลาย
หาแฟน
ไม่หาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาก็มาเองอะไรนะ
ขนาดหนูไปตีเทนนิสอ่ะ เนี่ยพี่อาร์ตมันบอกว่า พี่ถูก หนูไม่เจอไหม ค่ะ ข้าวแบบเบนเริ่มเล่นเลยอันนี้จ้า เลย หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
เออ เอาเข้ามาแล้วแหละแล้วแปดจะมีเจ็ดหมื่นเลย หมดเลยอ่ะ กลับไปกัน
ใจว่า แค่มึงบอกว่าไม่กี่พัน ไม่กี่พันของไม้เจ็ดพันบอกเนี่ย ซื้อไปก่อนซื้อไปก่อน เอาต้องมีไงไม่งั้นเขาก็ไม่เข้าสนาม โอ้ยรองเท้าเหรอเหมือนรองเท้าแบตแหละ
เรื่องรองเท้าสวยอยู่
คู่ละสองเออคู่ละสองสามพันซื้อได้เลยคู่หนึ่งได้คู่ละหกพันเจ็ด อาร์ตให้เริ่มแต่ละอย่าง กลับกลายเป็นเลยหนูเรียนจริงจังเลย
ตอนนี้เรียนอะไรอยู่บ้างอ่ะ
ตอนนี้เรียนเทนนิสค่ะแล้วก็ขี่ม้า
เรียนอะไรอยู่
ใช่แต่ว่า
เรียนเห็นเฟซอยู่เห็นเฟซกี่ไม้อยู่เป็นคนไม้ ไม้มันโคตรหนักเลยอ่ะ
ของหนักไหม
หนัก
อย่างนี้ถือว่าหนักใช่ไหมได้ยังไงอะเบา
ที่
เอาละอันนี้คือเริ่มต้นแนนเป็น
ไม่ไม้มันผู้หญิงอ่ะเขาใช้ไม้สี่ยูห้ายูกันเขาไปหาดูดูแม่งผู้ชายเล่น กล้ามโต
อะไร
น้ำหนักไม้ไงยิ่งจูต่ำยิ่งแรง
ได้ยังไงอะ
สี่ยู เบาสี่เบาห้ายิ่งยิ่งเลขเยอะยิ่งเบา
อ๋อยิ่งเลขเยอะยิ่งเบ แล้วอย่างนี้มันถือว่าหนัก
หนักดิไม้ไม้หนักดูมากกว่า
อุ้ยทำไมไม่ถูกเลยอ่ะ
ถูกด้วย สองพัน ก็บอกให้มันไปซื้อเนี่ยก็บอกให้มันไปซื้อ
ไม่เป็นไรคือไม่หนักถึงก็ไม่หนัก
ดีสบาย นั่นแหละก็เป็น ของ วี เอส ตอนนี้ก็ไม่แพง ไปตามห้างก็มีนะอันเนี้ยไปซื้อได้เลยเขาจะมีอยู่ในนี้ ของ วี เอส ไม่แพง อันนี้ เจ เจ็ด อาร์ เจ เจ็ดร้อยอ่ะแต่ว่ามีหลายรุ่นอ่ะเลือกอันที่ตัวเองชอบว่าไม่แพง ตั้งงบไปสักสองพันห้าไม่เกิน เพราะด้วยอย่างเงี้ยหนักเกินตีไม่ไหวหรอกหนักหนักไปหนักไป
เลือกข้อสีเลยเลือกไม้แบตไม่เป็น สีสวยเอาเอาไว้ก่อน
ก็ตีได้อะ
แล้วก็ พัน
ของคาวาซากิไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่หรอกเราก็เลยแนะนำไม่ได้ ไม้ไม้อ่ะโยเน็กก็เหมือนไม้หลักไม้คนแบบไม้คนตลาดใช่ไหมแล้วก็จะมีไม้แบบ ผมคิดว่าโยเน็กอะเป็นรถแบบพื้นฐานรถโตโยต้าแล้วกันใครๆก็ใช้ได้ดีแล้วก็ถ้าจะเอานุ่มนวลขึ้นมาหน่อยก็ช่วงล่างดีเหมือนไม้ ไม้เอ่อหลีหมิงก็เป็นพวกฮอนด้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีไม้แบบว่าอะไรวะมีมีหลักๆจะมีไม้วิกเตอร์หลีหมิงโยเน็กอันนี้สามอันนี้เป็นหลัก แล้วก็ที่เหลือก็เลือกตามความชอบอย่างอันนี้เป็นวีไม้มันแบบเป็น มันจะ
อันนี้แพงแพงใช่ไหมสองพัน
น่าจะ สองพันถูก ไม้ไม้แบตจะมีไม้แบตของ
แต่จะพูดว่าไปก่อนอะไรเงี้ย
ของเอาเอาง่ายๆถ้าไม้สำหรับใช้จริงจริงๆอ่ะถ้าอยากจะให้มันใช้งานได้มันควรจะประมาณ สามพันโดยประมาณแต่ว่าไม้ วี เอส อ่ะมันมัน
ไม่แล้วตอนนี้ไม่แพงนะ
อะไรนะ
เนี่ยของพี่อาร์ตอะไร
อันนี้น่าจะแพง อันนี้แพงไม่พอขายตอนนี้ก็น่าจะแพง แต่ว่าหาเอาของมาที่ปีแล้วก็มาเป็นแผ่นโอติกแปดศูนย์ ไม่แน่ใจอ่ะ
อันนี้คือไม้ในตำนาน
ไม่ไม่ถึงกับตำนานหรอกแต่นี้อันนี้ไม้ลำแบบไม้ไม้ที่วิวบรมวุฒิใช้อ่ะ
แต่ก็อันนี้ก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะ
ตบครับสายตบ ถ้าสีสวยนะ
อ่ะแล้วมันต่างกันยังไง
อ่ะตบกับไม่ตบคือเวลาไม้ตกสมมติว่ามีตกไปด้วยความเร็วของร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเปอร์เซ็นต์ไม้ตกใช่ไหมมันจะเพิ่มเป็นร้อยสิบ ก็จะสิบเปอร์เซ็นต์เลยตรงนี้เหมาะกับการเหมาะอันนี้สไตล์การเล่นของเราว่าสไตล์การเล่นเราแบบไหนว่าเรื่องไม้ไม้มีไม้ไม้ไม้บุกไม้
ตีบวกมาแล้ว
control ไม้ไม้ไม้ balance อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายวิธีใช้
อ่ะแล้วอย่างนี้ไม้อะไร
อย่างนี้อันนี้เป็นไม้ control กึ่งก็คือเน้น control แล้วก็เพิ่มเพิ่มในการบุกมากขึ้น ที่เอาไว้ตีแบบเกมเร็วๆ speed ที่หนักๆอย่างเงี้ยเปลี่ยนที่ตีหนักๆเกมช้าๆที่ตีได้พอเจอบางคนเหมือนเจออย่างพี่นุ๊กเนี้ยเขาตีเร็วจนพี่รับไม่ทันจะยกไม้ขึ้นไม่ทันใช่ไหมพี่ก็เปลี่ยนไม้นี้เพื่อให้ยกไม้ขึ้นทันอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยในการเล่นตอนแรกๆมือใหม่อ่ะไม่ต้องคิดมากหนักไหมไม่เป็นไรซื้อใช้ไปเลย
แต่นี่ก็ยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย นี่ก็ยังใหม่อยู่เลย
ตี ก็อย่างที่พี่อ่ะพี่ก็จะมีไม้หลักไม้หนึ่งไม้หลักไม้หนึ่งที่เหลือเป็นไม้แบบให้เพื่อนยืม เป็นไม้หลัก
เจมีไม้
เยอะ
ของพี่ปอนมีกี่ไม้อ่ะ
ที่ไหน
ไม่ถ้าเกิดเป็นมือสองที่เรียน
เดี๋ยวไปทำเดี๋ยวไปต้องไปทำให้มันเนี่ยมันฝากไว้เดี๋ยวไปจัดการจัดการให้มันไม่ หอยเสียเนี่ยไม้คลาสสิกใช้ได้อยู่ ไก่ ตะไก่ยังใช้ได้ทุกอย่างโอเคหมดใช้ได้แหละ
เปลี่ยนมาเอ็น มึงไปเปลี่ยนด้วย
ไม่ดูตะไก่ไม่ดูเอ็น ตะไก่ตะไก่ยังโอเคตะไก่ ที่เขาใช้มานานๆก็ อันนี้ยังใช้ได้อย่างเนี้ยที่ว่าเอาเอาใช้ได้ลองได้แต่พี่ว่าตีไปสักเดือนก่อนถ้ารู้สึกว่าหนูชอบกีฬาตีแบดแล้วหนูไปเรื่อยยิ่งแบบเดี๋ยวซื้อเครื่องมาเล่นตอนนี้โอ้โหตีสองสามเดือนเลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่เล่นไปสักสองเดือนอุ้ยชอบว่ะสนุกเราเริ่มอยากมี option นะเราให้รางวัลตัวเองเฮ้ยเราตีมาสองเดือนสองเดือนแล้วเราใช้ไก่ไม่ของดีเลย ไอเนี้ยไอเนี้ยมันเปลี่ยนได้แล้ว อันเนี้ยวันล้มไม่ใช่นะวันทีเดียวใส่พังรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยมันจะตีละ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเจอกันมีอะไร
ใส่ขนาดนี้
ซื้อเลยซื้อเลยไม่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 ควรเล่นอันตรายถามพี่นุ๊กไปเลยพี่นุ๊กรองเท้าอย่างเงี้ยพังแล้วควรเปลี่ยนไหม
ทำไมนะ
พังแล้ว
เขาไม่ได้ใช้งานนะกูกรอบ
เออไม่ใช่
ถ้าจะถ้าจะตียาวๆซื้อใหม่ไปเลย
ไอ้คู่เนี้ย
ว่าถ้ามีเพื่อนเตียน
ไอ้เนี่ยคู่เนี้ยพี่
เออ
เล่นเรื่อยๆเลย
รอบที่แล้วกลับมาตีซื้อใส่ได้สองครั้ง
มันต้องใส่เรื่อยๆอ่ะใส่ตลอดอ่ะ
แล้วพวกมึงก็หากันหมดเกลี้ยง
เออ
รองเท้าใหม่